แมคโครค้างไว้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเละแน่เลย ใครเป็นไรบ้างบ่าวไม่รู้
เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถบรรทุกพ่วงจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย โดยเหตุเกิดที่บริเวณจุดตัดผ่านทางรถไฟช่วงสถานีคลองปลากรดกับสถานีชุมแสงในพื้นที่บ้านคลองสำพรึงตำบลพันลานอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์และพบว่าอุบัติเหตุดังกล่าวคือรถไฟเร็วขบวนที่หนึ่งร้อยเก้าซึ่งเป็นขบวนรถที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าขึ้นสู่จังหวัดเชียงใหม่ แต่มาประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อยี่ห้ออีซูซุทะเบียนจังหวัดสมุทรปราการจนส่งผลทำให้หัวจักรรถไฟรวมถึงขบวนโบกี้รถไฟได้รับความเสียหายไปถึงสามโบกี้ ส่วนรถบรรทุกพ่วงทราบว่าเป็นรถที่บรรทุกรถแบล็คโฮก็ได้รับความเสียหายหนักจนถึงขนาดส่วนหัวลากรถบรรทุกถูกชนจนพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ที่ข้างรางรถไฟขณะที่รถแบล็คโฮที่ถูกบรรทุกมาอยู่ในส่วนของพ่วงท้ายนั้นก็ถูกแรงอัดจากการชนจนกระเด็นไปตกอยู่ข้างทางใกล้กับบ้านของชาวบ้านได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ส่งผลทำให้พนักงานคนขับรถไฟคือนายประดิษฐ์พรหมมาเสียชีวิตคาอยู่ที่หัวรถจากส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บมีห้ารายเป็นผู้โดยสารที่มากับรถไฟสี่รายและอีกรายเป็นคนขับรถแบล็คโฮที่เดินทางมากับรถบรรทุกพ่วง โดยมีผู้โดยสารที่มากับรถไฟรายหนึ่งให้ข้อมูลว่าได้นั่งรถไฟขบวนนี้เดินทางออกจากกรุงเทพเพื่อเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพิจิตรแต่เมื่อรถไฟวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆรถไฟก็เกิดเบรกหยุดรถอย่างกระทันหันพร้อมกับมีเสียงพุ่งชนอะไรบางอย่างดังสนั่นซึ่งเหตุการณ์มันไวมากจนตนไม่ทันตั้งตัว
แมคโครค้างไว้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเละแน่เลย
จึงทำให้ตัวและศีรษะกระเด็นไปกระแทกกับพนักพิงตามแรงอัดได้รับบาดเจ็บหัวบวมส่วนผู้โดยสารคนอื่นๆก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
มันเกิดเหตุอะไรพี่พอจำได้ไหม
ก็ก็คือเบรกก็หัวหัวกระแทกไอ้ที่พิงเนี่ยขวดไอ้ลูกเป็นลูก มะนาวเลยเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้พี่ก็ได้รับบาดเจ็บเหรอ
ก็นี่ไงหัวโนเนี่ย หัวโนเนี่ย ต้องหาหมอ
พี่มาจากอ่ากรุงเทพ
ค่ะ
จะไปไหนนะครับ
จะพิจิตรเนี่ยก็ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
จะไปถึง แล้วตอนนี้พี่รอญาติมารับหรือเปล่า
รอญาติมารับรอลูกสาวมารับ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นว่ารถบรรทุกพ่วงที่บรรทุกรถแบล็คโฮได้ขับขึ้นไปติดอยู่คารางรถไฟเนื่องจากบรรทุกน้ำหนักมาเกิน จึงทำให้คานใต้รถไปติดอยู่กับรางไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้เลยทำให้ต้องมีการเร่งเคลื่อนย้ายรถแบล็คโฮออกจากหลังรถบรรทุกพ่วงก่อนเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักของตัวรถบรรทุกพ่วงเบาจะได้ยกตัวรถพ้นเหนือพื้นราง แต่ในระหว่างที่กำลังมีการขนย้ายนั้นดันไม่ทันการเพราะมีรถไฟขบวนสายเหนือวิ่งผ่านมาจึงทำให้เกิดการพุ่งชนกันอย่างรุนแรงจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
อ่าเบื้องเบื้องต้นนะเข้ามาดูที่เกิดเหตุแล้วก็ฟังจากชาวบ้านนะครับ อ่าเกิดเหตุประมาณอ่าสัก สิบเก้าจุดสามศูนย์ น อ่าลักษณะคือรถบรรทุกเนี่ยรถเทรลเลอร์ บรรทุกรถแมคโครมา อ่าแล้วท้องใต้รถอ่ะใต้ท้องรถอ่ะไปติด อ่าตรงรางรถไฟ ติดรางรถไฟแล้วก็พอติดปุ๊บมันมันต่ำต่ำแล้วก็อ่าคนขับต้องการที่จะเอา รถแมคโครลงเพื่อให้รถสูงขึ้นเพื่อรถจะได้ข้ามไปได้แต่จังหวะที่จังหวะที่ช่วงเอาเอารถลงเนี่ย รถไฟมาพอดีครับ ครับก็ก็เลยเกิดการชนกันผู้บาดเจ็บนะครับเบื้องต้นที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับก็มีทั้งหมดห้ารายแล้วก็ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายผู้บาดเจ็บก็จะมีหน่วยของโรงพยาบาลชุมแสงครับนำส่งแล้วก็หน่วยของกู้ภัยเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงแล้วก็กู้ภัยของสว่างชุมแสงสามหน่วยงานนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้ารายครับนำส่งโรงพยาบาลครับผู้เสียชีวิตเป็นพนักงานขับรถไฟครับ กำลังทำหน้าที่ขับรถไฟอยู่
เบื้องต้นทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดที่พักและอาหารรวมถึงหารถรับส่งคอยบริการให้กับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางต่อ ส่วนทีมวิศวกรของการรถไฟได้มีการเร่งนำเอาเครื่องจักรกลหนักเข้ามากู้หัวรถจักรและรถพ่วงพร้อมกับเร่งซ่อมแซมรางเพื่อเคลียร์เส้นทางเดินรถสายเหนือกันตลอดทั้งคืนจนกระทั่งเวลา เจ็ดนาฬิกาของอีกวันก็สามารถเปิดใช้เส้นทางเดินรถไฟได้ตามปกติ ทั้งนี้ในระหว่างที่ผู้สื่อข่าวกำลังตรวจสอบความเสียหายในส่วนอื่นๆก็มีนายสมพรสอนทรัพย์อายุ ห้าสิบสอง ปีซึ่งมีบ้านพักอยู่ข้างรางรถไฟจุดเกิดเหตุออกมาให้ข้อมูลว่าในคืนเกิดเหตุตนและครอบครัวกำลังนั่งล้อมวงกันกินข้าวแต่จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตกใจแทบเขวี้ยงจานข้าวทิ้งเพราะมีเสียงรถชนกันดังสนั่นและมีเสียงสิ่งของขนาดใหญ่ร่วงลงมาตกกระทบพื้นบริเวณใกล้บ้าน จึงได้รีบออกจากบ้านมาดูก็พบว่ามีรถแบล็คโฮถูกรถไฟชนกระเด็นแล้วร่วงมาตกอยู่ข้างบ้านตนโดยห่างจากตัวบ้านเพียงแค่เมตรเดียวเท่านั้น ส่วนการตรวจสอบความเสียหายยังไม่พบว่ามีอะไรเสียหายหนักโดยมีแค่เพียงต้นไม้ที่ปลูกไว้รวมถึงข้าวของเครื่องใช้และหลังคาบ้านได้รับความเสียหายไปบ้างเล็กน้อย
พี่นั่งตรงไหนครับ
นั่งอยู่ในบ้านคนเดียว
แล้วตอนเกิดเหตุเราตกใจอะไรไหม
ค่ะก็ตกใจสิเสียงมันดังบึ้มมาเลยไม่เสียหายเท่าไหร่ครับก็นิดๆหน่อยๆแต่ตกใจเยอะกว่า
แล้ว แล้วจากเมื่อคืนจนวันนี้ยังยังยังมีอาการตกใจอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อคืนลูกสาวไม่กล้านอนบ้านก็ไปนอนบ้านญาติ
ผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่าได้มีการติดต่อสอบถามข้อมูลกับพันตำรวจเอกสมศักดิ์เขียวอ่อนผู้กำกับสถานีตำรวจชุมแสงเกี่ยวกับการดำเนินคดีในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้โดยได้รับการเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุนายวินัยรัตนมูลอายุ สามสิบหก ปีคนขับรถบรรทุกพ่วงได้เดินทางมามอบตัวพร้อมกับให้ปากคำโดยระบุว่าเจ้าตัวเป็นเพียงลูกจ้างขับรถบรรทุก และก่อนเกิดเหตุได้พยายามแก้ปัญหาเพื่อเคลียร์รถบรรทุกออกจากเส้นทางรถไฟแล้วแต่ก็ไม่ทันการทางพนักงานสอบสวนจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาฐานกระทำการประมาทจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตก่อนจะให้ประกันตัวกลับไปซึ่งจะมีการนัดหมายเพื่อส่งตัวฟ้องอีกครั้ง ส่วนการดำเนินการเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายทางนิติกรของการรถไฟไทยจะมีการนัดหมายให้เจ้าของรถและคนขับมาดำเนินการเจรจาเพื่อชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันหลังเช่นกันเนื่องจากต้องตรวจสอบความเสียหายของรถไฟอย่างละเอียดก่อน ด้านนายสุชาวเปี่ยมสิริอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นบิดาของเจ้าของรถบรรทุกพ่วงได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าลูกชายได้ให้คนขับรถบรรทุกขับพามาเยี่ยมตนที่บ้านที่อำเภอชุมแสงก่อนจะพากันเดินทางกลับไปยังบริษัทที่จังหวัดชลบุรีในช่วงค่ำแล้วไปประสบอุบัติเหตุโดนรถไฟชน ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนได้สอบถามกับลูกชายแล้วเขาบอกว่าได้ใช้เส้นทางนั้นเพื่อจะมุ่งหน้าไปออกถนนสายเอเชียแต่เนื่องจากลูกจ้างของลูกชายไม่ชินเส้นทางจึงทำให้ขับรถไปติดอยู่คารางรถไฟ โดยขณะนั้นลูกชายระบุว่าได้ร่วมกับคนขับรถและคนขับรถแบล็คโฮที่ติดตามมาด้วยอีกคนพยายามแก้ปัญหาด้วยการเร่งเคลื่อนย้ายรถแบล็คลงจากส่วนบรรทุกพ่วงเพื่อลดน้ำหนักให้รถสามารถยกตัวให้พ้นเหนือรางแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ทันและตนยืนยันว่ารถบรรทุกของลูกชายไม่ได้มีการฝ่าแผงกั้นรถไฟอย่างแน่นอนเพราะไปติดคารางอยู่แบบนั้นนานกว่า ยี่สิบ นาทีก่อนที่รถไฟจะมาถึง
พ่อของเจ้าของรถใช่ไหมครับ
ครับ
ไปมอบตัวยังครับ
มอบแล้วครับ
แล้วตอนนี้ไปไหน
ตอนนี้กลับบ้านอ๋อรถติดเลย คานติดเลย รางรถไฟครับ ก่อนรถไฟมา อืม
แล้วเขาแล้วเขายังไงแล้วเขาพยายามจะเอาลงด้วย
พยายามจะเอามาโคลงครับ รถไฟมามาแล้วก่อน ไอ้นั่นไม่ทันแล้วเอาลงไม่ทัน
แล้วคนขับรถเนี่ยเป็นอะไรกับ ลุงครับ
ลูกน้องลูกชาย ไม่ได้พาครับมันติดก่อนรถไฟมาครับเอาออกไม่ทันครับ ติดนานประมาณยี่สิบกว่านาทีครับ แต่เราไม่รู้ว่ารถไฟมันจะมา
แล้วทางทางเราได้เยียวยาทางผู้เสียชีวิตไหมครับ
เยียวยาไปแล้วครับ ศพไปดอนเมืองแล้วครับ
เมื่อถามถึงการชดใช้เยียวยานายสุชาวระบุว่าลูกชายในฐานะเจ้าของรถและเป็นนายจ้างได้มีการเยียวยาให้กับทางผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นพนักงานขับรถไฟไปก่อนแล้วเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ส่วนการเยียวยาผู้บาดเจ็บต้องรอให้ทั้งหมดรักษาตัวให้หายดีก่อนจะมีการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายต่อไปรวมไปถึงจะมีการเจรจาชดใช้ในส่วนความเสียหายของรถไฟด้วย